อ่าครับ วันนี้ก็มีลูกค้านะครับ มาจากเซี่ยงไฮ้เนาะ
เออสสเออส
อยู่
ก็ได้อ่า
ทำสวนอยู่สระบุรี
เออเออ
นะครับก็
ถูกต้อง
วันนี้มาเยี่ยมสวนเรานะครับอ่าเนี่ยนะฮะมาดูงานเนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
มาดูงานป่ะครับ
เออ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 
มาดูงานเนาะ
เออค่ะ
อ่า มาดูงานดูทุเรียนนะครับ
อ่าอ่าอ่า
เอ่อเห็นในคลิปตามในคลิปนะครับ ตามในคลิปเป็นไงบ้างฮะเห็นทุเรียนแล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหสวยมากเออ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 
สวยมากอ่ะอ่าของจริงเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
อ่าอันนี้ของจริงนะครับ
ใช่เออสวยจริงๆอ่าแค่ห้าปีละโตแบบนี้เลยอ่ะอืมอืม
ครับอ่าเรา ฮะ ห้าปีโตอย่างนี้เลยนะนี่นะนะครับ
เออ เออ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 
อ๋อวันนี้ติดตามผลงานของป๋าแสวงหน่อยเนาะ
เออ เออ
ครับ เป็นไงบ้างครับมาดูแล้ว
เชียร์เชียร์ เป็นแบบนี้
โอเคแบบนี้เลย โอเคครับ
แล้วก็อาจารย์ขอสอบถามหน่อยอันเราปลูก
เออเออ
อ่า
ทุเรียนเออปลูกกล้วยก่อนเลยว่าปลูกทุเรียนเลยว่าปลูก
อ่าผมปลูกกล้วยก่อนครับ ปลูกกล้วยเอากล้วยก่อน
อ๋อ
แล้วประมาณสักสี่ปีเนี่ยแล้วก็ค่อนกล้วยทิ้ง
เควทิ้งออกนะ
อ่าแล้วก็เอาทุเรียนเลยครับ
แต่ไม่โปรเควมีปัญหาไหม
ไม่มีครับปลูก
ทำไมทำไมต้อง
ก็ได้ใช่ไหม
ครับ
ปลูกกล้วยก่อนอะ
ก็ได้ตังค์จากกล้วยไปด้วยครับ
อ่า
อ๋อโอเค
อ่าอ่าอ่า
ขายกล้วยไปด้วย
ครับ ตอนแรก
อ่า
ๆ มันก็โล่งไปหมดนะมันมันร้อนด้วยไง
อ่าอ่าอ่า เออเออเออ
ฮะ ไปเห็นเห็นแล้วสวยมากเนอะ
สวยมากมาก
นี่ฮะก็
สวยมากครับสวย
สวยมากสวยมาก
ฮะ ก็มาดูงานวันนี้ดีมากเนอะ
อืม
ก็ได้โอกาสเข้ามาโอเค ขอบคุณมากเลยครับที่
มาเยี่ยมชมธรรมชาติด้วย
โอเคครับก็
โอ้โหอากาศก็ดีด้วย
สวนป๋าแสวงการเกษตรจันทบุรีครับ
ใช่ใช่โอ้ยอย่าทำเลยอย่างเงี้ยอ่าอ่า
ครับ นะฮะ เอาเอาอยู่ใกล้ๆกันหน่อยยกคุยมือหน่อยครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวนะ
อ่า สุดยอดจริง
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยครับ
ๆสุด
สุดยอด
สุดยอด
ยอดครับ โอเค
อ่าอ่า
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ครับครับครับ
แล้วก็ ก็คงมาได้เรื่อยๆนะครับนี่ฮะ เรามาดูกันนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ทุกแปลงนะครับ แบบนี้นะฮะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ่าติดตามชมได้ทางช่องของป๋าแสวงการเกษตร
อ่า อ่าโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ